มารีญาฟาดเอ๋ปารีณาโทษแต่ประชาชนอีกฝ่ายซัดกลับฟังพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องมารีญาโพสต์ไอจีสตอรี่ฟาดถึงเอ๋ปารีณาหลังเห็นคลิปสัมภาษณ์สมเพชประชาชนไม่โทษตัวเองโทษแต่ไต่รัฐสส สุด fierce ซัดกลับทันควันฟังพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องโกรธนานไม่สวยนะคะแม้จะมีกระแสตรวจสอบดารา call out แต่ก็ยังคงมีคนบันเทิงออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดมารีญา พูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันด้วยการโพสต์ ไอ จี Story เป็นคลิปที่เอ๋ปารีณา สส จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งช่วงหนึ่งได้พูดว่าเนี่ยสมเพชแทนที่จะโทษตัวเองกลับไปโทษรัฐบาลดาราก็เหมือนกันพร้อมเขียนแคปชั่นทุกกลับฟาดไม่ยั้งระบุข้อความว่า ช่วงโทษประชาชนแทนที่จะมี solution แก้ไขปัญหาพร้อมใส่แฮชแท็กระบายอารมณ์ในตอนนี้ว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซ็งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมโหเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกรธไม่ไหวแล้วแหววล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม นางสาวปารีณาไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวปารีณาไกรคุปต์ในหัวข้อข้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมารีญาโกรธระบุว่าถึงมารีญาคนสวยปารีณาจะค่อยๆอธิบายสิ่งที่พูด เพราะเข้าใจว่ามารีญาเป็นคนไทยที่ฟังและพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจปารีณาได้ประณามทุกคนรวมถึงดาราที่ เห็นแก่ตัวไม่มีจิตสำนึกไม่รับผิดชอบต่อสังคมโดยเฉพาะพวกจัดปาร์ตี้ไม่ใส่มาสหรือเวลาต้องกักตัวไม่ยอมกักตัวออกมาจูงหมาซื้อกาแฟไปคลินิกไปทั่ววันนี้ยังคงมีดาราติดโควิดจากดาราโดยไม่เจตนา ไม่คิดว่าแค่ไม่ใส่มาสโกตีต้องติดโควิดหรือน้าค่อมติดโควิดจากใครจึงวอนให้หยุดโทษพลเอกประยุทธ์หยุดโทษกระทรวงสาธารณสุขแล้วหันมาดูตนเองเข้าใจแล้วต้องโกรธพวกคนเห็นแก่ตัวไม่ใช่ปารีณาโซลูชั่น ที่พยายามจะแสดงออกไปก็คือจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมและหยุดเป็นส่วนหนึ่งในการแพร่เชื้อหายโกรธยังคะโกรธนานไม่สวยนะคะ